สวัสดีครับวันนี้เราอยู่บ้านพี่หนุ่มนะของพี่หนุ่มมีนกหลากหลายมากสไตล์นะนี่เลยโอ้โหนกเยอะแยะเป็นร้อยๆตัวนะเดี๋ยวผมให้พี่หนุ่มแนะนำว่ามีอะไรบ้างสวัสดีครับพี่หนุ่ม
ครับครับ
ไงครับเอ่อของเรามีทีเด็ดอะไรบ้างวันนี้เดี๋ยวผมให้พี่หนุ่มแนะนำเลยกันเอาอันนี้เพิ่งเพิ่งกลับมาจากต่อนกเหรอ
นี่ไง ทีเด็ดใช่ไหม ได้ ได้มามันมาดเลย
โอ้โหเป็นไงตัวนี้
เสียงดีเนี่ย
เหรอ เนี่ยพี่หนุ่มเพิ่งกลับมาจากต่อนกนะของเขาก็มีเนี่ยเดี๋ยวผมพาเดินรีวิวนะ เอ่อมีเพาะชวานะครับชวาแข่งชวา เสียงนะครับแล้วก็ เนี่ยนกต่อมากมายเนอะของเราก็มีทั้งมาเลอินโดนะ นี่เลย นะครับ เดี๋ยวพาเดินชมย่อๆก่อนนะเดี๋ยวผมให้พี่หนุ่มแนะนำด้วยกันว่าแต่ละตัว วันนี้ของเขาของเขามีทีเด็ดอะไรบ้างนะครับนี่เลยนกเยอะแยะมากมายนะ ครับ โอ้ตัวนี้เป็นนกเล่นคนนะครับพี่หนุ่มนะ นี่ครับตัวนี้เป็นนกกี่กุกครับพี่หนุ่ม
กุกเดียวกุกเดียว
ตัวนี้เป็นนกกุกเดียวเนอะโอ้โหเป็นนกเล่นคน
เออ เล่นคน
ตัวนี้เชื่อง
ฟู เชื่องเล่นได้ตลอดเนี่ย
อ๋อไหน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 
ยังเล่นยังตีเห็นไหมเนี่ยล้วงเข้าไปจับเล่นได้ตัวนี้
ลองชมหน่อย อืม ล้วงเข้ามาจับเล่นได้ตัวนี้นะ
ใช่
ตัวนี้เป็นนกเล่นคนกุ่นกุกนะอ่าแล้วตัวแล้วตัวริมนี้เป็นนกอะไรครับพี่หนุ่มเนี่ย
กุกเดียวกุกเดียว อ๋อนี่ลูกนกนกใหม่นกป่านี่แหละ
อ๋อนี่ลูกนกนะ
ใช่
นี่เลย
กุกเดียวเหมือนกัน
กุกเดียวเหมือนกัน
ใช่
อ่ะตัวนี้เป็นนกอะไรพี่หนุ่มเนี่ยตัวนี้
ตัวนี้นกต่อ
อ๋อตัวนี้เป็นนกต่อกี่กุกครับเนี่ย
กุกเดียว
เหรอ
ใช่
แม่ สวยๆเลยนะ
อารมณ์ดีนะ
ตัวนี้เป็นนกคารมนะ
ใช่
นี่เลยเดี๋ยวผมถ่ายรีวิวให้ดูแต่ละตัวแล้วผมให้พี่หนุ่มมานกมาจดให้รับชมนะอ่ะตัวต่อไปเป็นอะไรครับพี่หนุ่มตัวนี้
ก็นั่นก็นกต่อตัวนี้ยิ่งอารมณ์
ตัวนี้เป็นนกต่อฮะ
อารมณ์ดีเปลี่ยนดีตัวนี้ใช่
ตัวนี้นะ อ๋อคารมดีเปลี่ยนดีนะ
ใช่
นี่เลยผมพี่หนุ่มนี่นกละมากมายหลักสไตล์นะ ครับและริมเนี่ยโอ้โหถ่ายกันจะหมดไหมเนี่ยวันนี้จะมืดแล้วด้วย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอันนี้อันนี้ลูกลูกลูกผ่านลูกผ่านอันนี้ลูกยี่ห้า
ตัวนี้เป็นลูกยี่ห้าเนอะ
ครับ
อืม
อินโดผสมนกป่าเมืองกาญ
อืมตัวนี้เป็นอินโดผสมป่าเหมือนกัน
ใช่
ครับนี่เลยสวยๆเลยนะเพราะว่าพี่หนุ่มแกเพาะทั้งอินโดมาเลยนะที่นี่นะเป็นนกเพาะก็มีนะครับนกสายต่อดงต่อดินเราไปเล่นต่อดินได้อันนี้เป็นนกอะไรครับพี่หนุ่มตัวนี้
ใช่ ตัวนั้นเป็นนกเทพนมนะแต่มันป่วยมายังไม่ยกยังไม่ยอมยก
อ๋อตัวนี้เป็นเทพนมเนอะ
ใช่
นี่เลยนะครับตัวนี้เป็นเทพนมอ่ะเดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปกันเลย อ่ะแล้วมุมนี้เป็นอะไรพี่หนุ่มเนี่ย นี่นี่นี่
ไหน มุมนี้อ๋อมุมนี้เป็นนกฝึก
เหรอ
นกฝึก
อ๋อนี่พวกนี้นกฝึกแล้วก็ชวานี่คือชวาที่เราเพาะเอง
ใช่ ชวานกเพาะเองนกแข่ง
อืมชวาที่อ๋อไอชุดนี้นกแข่งเนอะ
ใช่ใช่
ครับแล้วก็
ตัวนี้ลูกอินโด
อ๋อตัวนี้นกอินโดเนอะอินโดนี่เราก็เผื่อ
หัด หัดต่อแล้ว
เผื่อ เอฟซีสนใจนี่ก็เราก็แบ่ง
อ้าวหัดต่อแล้วตัวเนี้ย
ตัวนี้หัดต่อแล้วนะ
ติดนกมาแล้วตัวสองตัว
แบ่ง แบ่งทุกตัวนะอินโดอินโดนะ
อ่านี่ก็อินโด
อันนี้ก็อินโดเหมือนกันนี่เลย
ใช่
ใครที่ชอบเอ่ออินโดมาเลยนะที่นี่เลยนะครับนี่เลย
อืม
อ่าตัวนี้ก็เป็นชวา
ชวา
ที่เราเพาะขึ้นมา
ใช่
อืมครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเจ้า
ตัวนี้เป็น ริวตัน
หลิวตันนะ อ๋อตัวนี้นกต่อตัวเก่าใช่ไหมเนี่ย
นกต่อตัวเก่าริวตันตัวนี้
โอ้โหตัวนี้ตัวนี้หลายปีนะพี่หนุ่มเนอะ
ใช่ไม่เคยหลุดเนี่ย
อืมตัวนี้ไม่เคยหลุดกุกเนอะ แม่แล้วตัวนี้เป็นอะไรพี่หนุ่มตัวนี้
ตัวนี้เป็นนกได้มาจากป่าห้วยขาแข้งเมืองกาญได้มาแล้ว
อืมตัวนี้ไปต่อได้จากบึงกาฬ
ใช่เสียงใหญ่ตัวนี้
อืมเสียงใหญ่ นี่เลยนะครับ แม่ มา แล้วก็ข้างในโอ้โหข้างในมากมายหลักสไตล์เลยพี่หนุ่มเนอะ เนี่ยอันนี้เป็นชวาที่เราเพาะเอง
ใช่
ครับและชุดนี้ก็เป็นพวก
นกต่อตัวที่ติดนกมาเมื่อกี้
อ๋อที่เราไปต่อมาเมื่อกี้ใช่ไหมตัวนี้เป็นนกต่อเนอะแล้วข้างในก็เป็นพวกชวา
ชวาที่เพาะเอง
อืมนะโอ้โหนี่ ในซอกนี่อีกบานเลยพี่หนุ่มไหมรีวิวไม่หมดแน่นอนวันนี้เยอะแยะจัดนะ อันนี้เป็นชวานี่เนาะแล้วก็ตัวนี้ก็เป็น
ตัวนี้นก เมื่อได้มาเมื่อตอนต่อได้มาเมื่อตอนเข้าพรรษาตัวนี้
อ๋อตัวนี้เป็นนกคำสาเนอะ ครับแล้วก็ชุดนี้โอ้โหบานเลยเนี่ย
ตัวนี้เป็นลูกอินโด
อ๋อตัวนี้เป็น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 อินโดเนอะ
นก ต่อเก่า
อ๋อตัวนี้นกต่อเก่าอินโด นะครับ ข้างหลังนี่นูนอย่างข้างหลังเลยนะข้างหลังนี่ก็เป็นนกต่ออาชีพนะ
นกต่อนกต่อ
โอ้โหบานเต็มไปหมดเลยครับนี่เลย
นี่เป็นนกต่อ
ไอชุดนี้เป็นเป็นนกต่อนะ
ใช่ผูกเดียวตัวนี้
นี่เลยแล้วข้างบนก็เป็นพวก ทีเด็ดเลยนะไว้หน้าบ้านหน้าประตูเนาะ คุณนะข้างในข้างในนะนี่แล้วผมพาไปดูกรงเพาะ เอออันนี้อันนี้พี่ผสมไอ อันนี้สายอะไรครับเนี่ย
อันนี้อินโด
อ่าอันนี้อินโดเนาะ นี่เลย อ่าพ่อแม่อินโดนะ นะครับ แล้วก็ชุดนี้ครับเนี่ย
ตัวนี้มาเลย
อันนี้เป็นมาเลยนะ นี่เลย อ่าอีกตัวหนึ่งฟักไข่อยู่ข้างบนนู่น ครับ ครับแล้วก็ชุดกลางๆนี่ก็เป็น
ก็เป็นลูก
เป็นลูกนก
เป็นลูกนกอินโดกับมาเลปนกันอยู่
อืมลูกนกอินโดมาเลยนะชุดนี้นะ
แล้ว อันริมก็เป็นนกเฉลยนกป่า
อ๋อครับ
อ่างตลอดเนี่ย
หื
ตัวเนี้ยเพิ่งได้มาเนี่ยโคอ่างตลอด
อ่างตลอดตัวนี้นะ อ๋อตัวนี้เป็น
แต่เป็นนกใหม่
อืมยังเป็นนกใหม่อยู่
มันเป็นนก
นะครับ
ต่อ
นี่เลย แล้วก็ไอพ่อแม่พันธุ์อันนี้เป็นอะไรของของ
พ่อแม่พันธุ์ก็นกนั่นแหละพ่อนกป่าเมืองกาญน่ะเป็นนกต่อแล้วก็แม่เป็นมาเลเอ้ยแม่เป็นอินโด
อ๋อ แม่อินโดพ่อป่าเมืองกาญ นะครับนี่เลยแล้วก็มีชวาเนอะ
ตัว
ชวาแข่ง
ตัวแข่งอันนั้นกำลังเพาะอยู่
อืมมากมายหลักสไตล์เนอะ นี่เลย โหอันนี้ก็เป็นนกที่เราต่อมาได้เมื่อกี้นี้
ใช่
ใส่กำไรไว้อันนี้อันนี้นี่ครับ
มีนกเข้าพรรษาสองตัวในนั้น
ส่วนมากของเราจะเน้นพวกเอ่อมาเลอินโดเนอะที่เป็นนกลูกผสมมาเนอะ
ใช่
เพาะไว้สายต่อ
อืม
ครับต่ออาชีพแล้วก็พี่หนุ่มมาเล่นไก่นี่ครับ ไก่ชนนี่ออกชนนะครับนี่เลย อันนี้ครูลากๆเนอะ
ใช่
ที่มือพี่หนุ่มนี่เป็นนกสายอะไรครับเนี่ย
อินโดอินโด
อินโดเนอะ แม่ตัวข้างซ้ายนี่ขึ้นดานดีจังข้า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 งซ้ายนี่ก็เป็นอินโดเหมือนกัน
ทางซ้ายนี่ไม่ใช่อันนี้เป็นนกป่า
อ๋อนกป่าเนอะ
อ่า
ผมถึงว่าเสียง นะครับเป็นมันดันดันดี
นกป่านกฝึกตัวเนี้ย
อืม ที่มือนี่อินโดตัวเก่งเลย
อินโดตัวเก่งตัวนี้
โอ้โหนี่ครับนกอินโดตัวเก่งๆมาเดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปกันเลยตัวข้างในนี่เป็นนกกี่กุกครับเนี่ยจาน
เก่งมาก นกตัวเดียว
กุกเดียวเนอะ
อ่างบ้าง สับอ่างบ้างตัวนี้
อืมขูอ่างบ้างสับอ่างบ้างเนอะ อ่าหนึ่ง สอง สาม แม่ ตัวนี้สายไหนครับเนี่ยหรือว่าเป็นนกอะไรครับ
นกป่านกป่า
อ๋อตัวนี้ป่าร้อยเนอะ
ใช่
อ่างสามคำเพาะๆเลย แม่นี่เลยนะครับ เนี่ย เรียก ครับอ่ะตัวนี้เป็น อินโดเนอะตัวนกต่อ
อินโดนกต่อ เนี่ยมาน่ะสองตัวเอามาสี่ตัว
อ๋อ อ๋อสายพันธุ์เก่าๆเนอะเมื่อก่อนเคยเอาเอาเอาของพี่หนุ่มไปไอตัวมาเลที่มันร้องยืดๆเลยนะ
สาย นั่นแหละ
ที่มันร้องโกกโกกโกกลากๆเลยอ่ะเนี่ยเอาที่เนี่ยไปครับ
ใช่
แล้วก็ถ้าตัวถ้าถ้าเกิดตัวไหนเป็นอินโดนะนกต่อคูแล้วเปิดเลย เก่งเลยนะครับนี่เลย ตัวเนี้ยเหรอ
นั่นแหละ
อ๋อจะเพื่องเชื่อง
ใช่สะพายไปนี่ไม่ต้องไม่ต้องเกริ่นนกเลยมันขันไปตลอดทางเลย
อืม ขันไปตลอดทางเลยสะพายไปเนี่ย ตัวนี้มันเก่าแล้วเนอะ เห็นอยู่นานแล้วตัวนี้นกต่อเก่งๆเลยนะครับ มีทั้งมาเลยอินโดหูมากมายแล้วก็นกเขาชวานะนกเขาชวามีหลายสายนะ สายฟังเสียงสาย
แข่ง นก
เอ่อแข่ง
แข่ง เอาไปแข่ง
อ๋อเราเพาะนกแข่งเนอะ นี่เลยเยอะแยะมากมายนะครับนี่เลย แหมเผื่อท่านใดสนใจนกมาเลยอินโด แล้วก็เอ่อนกชวาแข่งเราแบ่งนะ
ก็แบ่งบ้าง
อ่านี่ครับนี่เลยแบ่งบ้างแบ่งบ้าง แบ่งไอ้ที่ว่าเอาลูกค้าไปเล่นได้
ใช่
แบ่งของดีดีกว่า
ใช่ใช่
อ่าถ้าถ้าถ้าตัวไหนยังไม่ดีเราก็ยังไม่แบ่ง
ใช่
อ่ะนี่เลยนะครับนี่เลย เราก็เลือกแบ่งที่ว่าดีที่สุดไปนะ ตัวไหนที่ว่า เอ่อดีๆนะครับ ตัวไหนเก่งก่อนแบ่งก่อนนะ เก่งทีหลังแบ่งทีหลังนะครับนี่เลย แม่เยอะแยะมากมาย นี่นะครับเผื่อท่านใดสนใจนะนกต่อมากมายนะมีทั้งมาเลอินโดนะครับโลเขาชวาชวาเสียงชวาแข่งนะก็สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับนี่เลย แม่มากมายนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับพี่หนุ่ม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ